ไทยเป็นโรคที่ร้ายแรงกว่าโควิด จะเปิดประเทศ จะหนีไปฉีด จะโยกย้ายไม่ได้สักอย่าง สำหรับหัวข้อนี้ก็เป็นการที่เอาข่าวหลายๆอย่างมาร้อยเรียงกันนะครับ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ข่าวพวกนี้อ๊อฟก็คิดไม่ตกอ๊อฟจะพูดดีหรือไม่ แต่จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับทาง channel ของเรานั่นแหละ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการไปต่างประเทศอยู่ใช่ไหม ทีนี้เราก็คิดไปคิดมา เอามาร้อยเรียงกันดีกว่า เพราะว่ามันก็เราก็อยากจะพูดนะ เป็นหัวข้อที่เราอยากจะพูดมากเป็นพิเศษ แต่ไม่รู้จะพูดยังไง ตอนนี้ก็นึกออกแล้ว นะครับ ก็คือที่บอกว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงกว่าโควิดเนี่ย คือโรคที่กลัวเสียอะไรบางอย่างที่มันอยู่บนหัวของเรา ซึ่งมันก็อยู่บนหัวของเรา มันไม่ไปไหนหรอก แต่ว่าคือมันเป็นนิสัยที่ฝังรากลึกมากับคนในประเทศนี้ ก็ไม่บอกว่าอะไรละกันนี่แหละโรคนี้ร้ายแรงกว่าโควิดซะอีก มันเป็นสาเหตุนะ ที่ผ่านมาจะเปิดประเทศ ก็ไม่ได้ จะหนีไปฉีด ก็ไม่ใช่ไม่ได้นะ แต่ว่าขู่สารพัดเลย จะโยกย้ายส่ายสะโพกก็ไม่ได้อีก ขู่สารพัดเลย ตกลงไม่รู้จะเอายังไง ก็เพราะว่าคือมันเหมือนกับกึ่งกึ่งเชิง ห่วงก้าง คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้พูดถึงใครนะ คือเชิงห่วงก้าง ก็คือถ้าเกิดว่ามีใครที่บอกว่าอยากจะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะ ไม่มีให้ฉันฉีด ฉันก็ไปหาฉีดข้างนอกก็ได้วะ หรือว่าแบบไม่มีอนาคตให้ฉันเลย ฉันไปตายเอาดาบหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือโดยปกติแล้วคนพูดแบบนี้เนี่ย เขาก็มักจะบอกว่าไปเลย ไปเลย ไม่ต้องกลับมาหรืออะไรอย่างงี้ แต่พอเขาจะไปจริงปุ๊บ ดันมาขวางอีกอะ มาขวางแบบว่า ถ้าไปเนี่ยนะ ไม่รักครอบครัว ไม่รักพ่อแม่ นู่นนั่นนี่สารพัดที่จะยกมาขู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตกลงจะเอายังไงแน่เนี่ย ไอ้คนเนรคุณ ไอ้คนอกตัญญู แล้วถึงขั้นนะ มีคนเอาหน้านะ บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเคราะห์ให้ ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ แล้วพอเขาจะไปจริงปุ๊บ ดันมามีเงื่อนไขอีก ตกลงว่าที่พูดเนี่ยเอาหน้าไง อยากเป็นข่าวไง ไม่ยอมจ่ายจริงหรอก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใครจะไปมาเอาเงินที่ผม สุดท้ายเขาจะไปจริงไหนอะ เงินอะ ผมอะจ่ายหรือยังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนอยากจะหนีตายอะ ไปฉีด ก็มายุ่งกับเขาอีกอะ คือไม่ใช่ออกไม่ได้นะ ออกได้ แต่ขู่สารพัดจนกระทั่งตกลงกล้าไปมาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็คุณไม่มีให้เขาฉีดนะ เขาอยากจะไปหาที่ต่างประเทศนะ คุณมายุ่งอะไรกับเขาล่ะ ใช่ไหม เราก็เผลอไปพูดข่าวบ้างอะไรเงี้ย เราก็ไม่ทันคิดนะเนาะ ว่าจริงๆแล้วคือการขัดขวาง จาก นั่นแหละ ที่คนที่กลัวเสียอะไรที่อยู่บนหัวนั่นแหละ คือหัวมันก็อยู่ของมันนะ มันไม่ได้ถูกตัดไปไหนหรอก แต่ว่ากลัวเสียไง ครับแม้แต่กระทั่งทูตก็โดนกับเขาไปด้วยนะ วันที่เขาจะโยกย้ายอะไรกันเนี่ยออกมาใหม่ๆเนี่ยก็โพสต์ออกมาแล้วก็มีคนไปดูไปคอมเมนต์อะไรเยอะเลยสุดท้ายทูตก็โดนเรียกด้วยเหมือนกันครับก็เลยว่างั้นเอา3อันมารวมกันเลยแล้วกันนะก็อาจจะพูดแบบสรุปนิดนึงนะครับไม่ได้อ่านหมดก็เดี๋ยวลิงก์ทุกอย่างจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับครับก็อาจจะอ้อมไปนิดนึง <laughs> แต่ว่า เราก็นะมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับช anel ของเรานั่นแหละ นะก็เราก็ทำเรื่องพวกนี้มาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ไม่นึกนะว่าบางเรื่องมันก็จะกลายเป็นกระแสนะเป็นกระแสซึ่งแต่วงเล็บเราไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะเพราะว่าคนฟังของเราส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็อยู่ต่างประเทศกันอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ก็แบบไปไปมาๆกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คนที่อยู่ต่างประเทศเขาก็ได้ฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วเนาะใช่ไหมไม่เหมือนคนที่อยู่ในไทยนะกว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่ไม่รู้ คือมันมีข่าวออกมาว่าจะมาวันนั้นวันนี้แต่ว่าประเทศนี้คือหาความแน่นอนไม่ได้เดี๋ยวใกล้เวลาเราจะเลื่อนอีกหรือเปล่าไม่รู้ ก็เอาอันแรกก่อนนะก่อนจะพูดถึงข่าวพวกนั้นก็คือที่บอกว่า เพราะว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงกว่าโควิดแล้วก็เปิดประเทศก็ไม่ได้ ก็เพราะว่าของเดิมเนี่ยอันนี้ไม่มีข่าวอะไรมาแต่ว่าเราพูดมาตลอดอยู่แล้วก็คือ เราเล่นเลขศูนย์กันมาเราเล่นความ perfect แล้วก็เวลาที่เขาจะมีเขาคิดค้นวัคซีนกำลังจะเสร็จเนี่ยเขาก็ขอระดมทุนอะไรพวกนี้แล้วเราก็ไม่ยอมคือเรามั่นใจกับเลขศูนย์มากอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไม่ยอมไปร่วมทุนกับเขาปรากฏว่าเราก็ได้วัคซีนมาช้าเรากะจะไม่เอาด้วยซ้ำตอนแรกๆอ่ะนะไม่เรานี่ไม่ได้บอกว่าใครนะ ไม่ได้เอาด้วยซ้ำเสร็จแล้วก็กะจะเอาแต่ที่ผลิตเองคือมิถุนาด้วยซ้ำแล้วปรากฏว่ามีเวฟ2เวฟ3แล้วก็มีคนออกมาแฉอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เลยลูบหน้าปาดจมูกโดยการไปสั่งซีโนมา นั่นแหละอันนั้นนะคือเราสั่งมาเพื่อกลัวเสียหน้าไม่งั้นเราก็ไม่มีใครได้ฉีดเลยจนถึงมิถุนาถ้าไม่มีเวฟ2เวฟ3เกิดขึ้นซะก่อน ทีนี้การที่ไม่ได้ฉีดมันก็เลยกลายเป็นว่าก็เปิดไม่ได้ไง ใช่ไหมเปิดไม่ได้เพราะว่าเราข้อแม้ของเราคือจะเปิดเนี่ยที่ว่าไม่กักตัวเนี่ยมันก็จะต้องคนในประเทศต้องฉีดเอาแล้วไม่มีใครได้ฉีดเลยจนกระทั่งถึงมิถุนามันจะเปิดได้ไง แล้วทีนี้เราก็ไม่ยอมรับไงเราเป็นโรคที่กลัวเสียอะไรที่อยู่บนหัวไงว่าเราพลาดไปแล้วหมายถึงว่าคนจัดการเนี่ยพลาดไปแล้วว่าไม่ยอมสั่งมาตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่ามั่นใจกับเลขศูนย์ของตัวเองมากเกินไปแล้วพอรู้ว่าพลาดก็ยังจะเถียงข้างๆคูๆมีแต่คนเรียกร้องว่าให้รีบสั่งให้รีบสั่งก็ถ้าสั่งตามที่เขาบอกเมื่อไหร่เนี่ยตัวเองก็เสียไง นะเสียที่อยู่บนหัวไงก็เลยยังไม่ยอมยังท่ามากยังดื้อด้านจะเวฟ2เวฟ3ก็ไม่เกี่ยวกับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่ามันยืดยาดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับอันนี้เราพูดมาเยอะแล้วจบแค่นี้สรุปแล้วก็พอตามข่าวนะครับ ข่าวนี้บอกว่าคือฟันธงแล้วว่าทัวร์วัคซีนประเด็นถัดมาหลังจากที่เปิดประเทศก็ไม่ได้ก็อันที่2คือหนีไปฉีดก็ไม่ได้ คือมันได้แต่ว่าขู่สารพัด หัวข้อนี้บอกว่านิวยอร์กจ่อฉีดวัคซีนให้นักท่องเที่ยวฟรีตัดจบดราม่าทัวร์วัคซีน คือตัดจบดราม่าก็คือก็เขาฉีดจริงไง คือออปเปิ้ลไม่ได้บอกว่าทุกรัฐทุกสนามบินนะ แต่มีคนบอกมาว่าพอลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเขาถามเลยคุณฉีดยัง ถ้ายังไม่ฉีดเขาฉีดเลย จบ อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนอะไรยังไงนะ แต่มันมีนะครับ แต่เกิดว่าเอาตามข่าวนี้ละกันก็คือเราไม่ได้มั่ว เพราะว่าข่าวนี้เขาก็บอกอยู่ คืออเมริกาเขาถ้าตามความคิดแล้วเนี่ย มันก็ถูกอยู่แล้วอะถูกต้องแล้วว่าทุกคนที่เข้ามาประเทศเนี่ย มันมีโอกาสนำเชื้อมาได้เหมือนกันไหม แล้วมีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ฉีดให้เขา ในเมื่อวัคซีนมันก็ถูกแสนถูก แต่ว่าประเทศนี้เองต่างหากล่ะที่ลีลา แล้วก็ใครอยากจะฉีดอื่นๆที่ไม่ใช่แอสตราเนี่ย ไม่ใช่แอสตรากับซีโนเนี่ย ก็ต้องออกตังเอง ในขณะที่เขาฉีดให้ฟรี คือประเทศเรานี่อาภัพมากเลย ถึงแม้ว่าใครจะจำยอมขอจ่ายตังเอง แต่อยากจะฉีดอะไรที่มันพรีเมียมอย่างไฟเซอร์เนี่ย ก็ต้องรอคิดดู เพราะว่าเขาอ้างว่าต้องขึ้นทะเบียนอ๋อแล้วก็ใครจะนำเข้าก็ต้องขึ้นทะเบียน คือต้องมีพิธีกรรม ถ้าคุณต้องให้ขึ้นทะเบียน คุณก็ทำงานเชิงรุกไม่ได้หรือ รีบไปขึ้นตั้งแต่ตอนต้นปีไม่ได้หรือ อันนี้คือต้องรอเขามา แล้วรอพิธีกรรม 30 วัน แล้วถึงจะเรียกว่าได้ว่าขึ้นทะเบียนอย่างเงี้ย นะครับ <laughs> นี่ไม่ได้ตามข่าวสักที ก็คือคนไทยบินไปฉีดวัคซีนฟรีที่อเมริกาได้หรือไม่ จบลงทันที เมื่อนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กประกาศแผนฉีดวัคซีนให้นักท่องเที่ยวฟรี เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว อันนี้ตามข่าวนะครับ จะหาว่ามั่วไม่ได้นะ ถ้ามั่วก็คือไปโทษสำนักข่าวนี้ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา วางแผนจัดรถ mobile ฉีดวัคซีนให้นักท่องเที่ยวตามสถานที่เที่ยวชื่อดัง โอ้โห ยังกับรถไอเนี่ยนะ เวลามีงานอะไรแล้วมีรถสุขา <laughs> ไปจอดให้คนที่มาร่วมงานขึ้นไปเข้าห้องน้ำบนรถอะไรอย่างเงี้ย ที่เที่ยวชื่อดังอย่างเช่น ตึก Empire State Times Square สะพานบรุกลิน สวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์ค เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักท่องเที่ยวให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเพลิดเพลินในเมือง มันไม่แปลกครับ อเมริกาเนี่ยคือประเทศท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะ ถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันฉีกมากกว่าอันดับ2อย่างฝรั่งเศสยังไม่เห็นฝุ่นเลย ฉะนั้นไม่แปลกที่เขาจะทำแบบนี้ แต่มันแปลกที่อันดับ4เนี่ยได้มาได้ยังไง ประเทศแถบเนี้ยแหละอันดับ4ของโลกเนี่ยได้มาได้ยังไง ทั้งที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรแท้ๆ ก็คือนายกเทศมนตรีนิวยอร์กบอกว่าวัคซีนที่จะมาฉีดให้นักท่องเที่ยวคือของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็สะดวกดีเพราะมันแค่ครั้งเดียวใช่ไหมเป็นวัคซีนแบบเข็มเดียวให้ฟรีแต่สงสัยเหมือนกันนะใบรับรองการฉีดให้ด้วยปะ ก็น่าจะให้นะเพราะว่าเคยเห็นแล้วแหละมันเป็นใบที่แบบเขียนเอาอะ ทางนครนิวยอร์กจะต้องแก้กฎเกณฑ์เล็กน้อยเพื่อให้ฉีดให้กับผู้ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในนิวยอร์กและไม่ได้ทำงานที่นี่คาดว่าจะเริ่มฉีดให้นักท่องเที่ยวเร็วสุดในช่วงสุดสัปดาห์นี้เหมือนกับว่าจอห์นสันเนี่ยเขาจะเหมือนอเมริกาเขาจะไม่ค่อยอยากให้ใครคนในประเทศฉีดเขาก็แต่มันก็ไม่ใช่วัคซีนที่เลวร้ายอะไรก็เลยเอามาฉีดให้นักท่องเที่ยวซะเลย เขาก็ไม่ต้องมานั่งกลัวนะนักท่องเที่ยวคนไหนฉีดแล้วจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลกใจกับแนวคิดของเขาเหมือนกัน พวกเราจะทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะได้รับวัคซีนในระหว่างที่คุณอยู่กับเรา แล้วก็ตรงถัดมานะครับอ๊อฟไม่ได้จะพูดถึงตัวบุคคลนะอ๊อฟจะพูดถึงการที่ว่าคือเขาไม่ได้ห้ามหรอกแต่เขาก็ขู่ซะจนแบบว่าไม่กล้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าก็คือมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เขาไปฉีดมาแล้วจริงๆแล้วเขาก็ไลฟ์ตอนเขาฉีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาถูกต้องหรืออะไรแต่ว่าของจริงก็คือหลักฐานมันก็โชว์อยู่ตรงหน้า แต่ขอพูดเรื่องนี้ก่อนประเด็นมันก็คือว่ามันก็จะมีบริษัททัวร์บางแห่งที่มองเห็นลู่ทางทำมาหากินโดยการจัดทัวร์ไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาใช่ไหมถามว่าทางเนี้ยคนจัดการเนี่ยเขากลัวคนจะไปโดนหลอก ไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาแล้วจะกลับมาไทยยากถามว่าคนที่จะไปอเมริกาได้ช่วงเวลานี้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีวีซ่าซึ่งแสดงว่าเขาน่าจะมีวีซ่าอเมริกาอยู่แล้วคือถ้าเป็นห่วงกันมากขนาดนั้นเนี่ยนะ คุณก็ไปคุยกับบริษัททัวร์สิ ที่เขาจัดนะคุณไม่ต้องมาออกข่าว ข่าวขู่เนี่ยไม่ต้องเพราะว่าคนที่จะจัดเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่บริษัทหรอกคือถ้าคุณจะหาเรื่องนะคุณก็ไปหาเรื่องบริษัททัวร์ว่าคุณจัดเนี่ยถูกต้องหรือไม่กระบวนการอะไรหรือไม่ไม่ใช่มาออกข่าวขู่ให้คนไม่กล้าไป ซึ่งมันไม่ถูก ครับแล้วตัดมาย่อหน้านี้เลยก็คือก็จะมีหมอคนนึงนั่นแหละที่มานั่งแถลงกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะเพราะว่าเกี่ยวเรื่องโควิดเนี่ยเขาก็บอกว่า มันเหมือนกับเชิงว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่อเมริกาเขาจะฉีดให้ฟรีเนี่ยตอนข่าวตอนต้นเราพูดไปแล้วนะหมอคนนี้บอกว่าหากเราใช้สามัญสำนึกในการวิเคราะห์อเมริกายังฉีดคนเขาได้ไม่ถึงครึ่งเลยแล้วเขาจะไปฉีดให้คนอื่นได้อย่างไรถ้าฉีดแบบเสียเงินยังพอมีเหตุผลแต่คนอเมริกาเองก็ยังฉีดไม่ครบแล้วคนชาติอื่นจะฉีดฟรีก็ไม่สมเหตุสมผล ก็เรามีคนจัดการโควิดคิดแบบนี้ไง คิดแบบนี้ไงเราก็เลยแม้แต่คือช่วงเนี้ย ใครอยากจะฉีดวัคซีนยี่ห้ออื่นที่เขาไม่ได้ผลิตนะก็จะต้องเสียเงินใช่ไหมแถมถึงแม้ว่าเสียเงินเนี่ยก็ยังจะได้ฉีดช้าก็คือสรุปว่าเราคิดซะอย่างเงี้ยเราถึงได้ฉีดช้าแถมคนไทยก็ไม่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนที่ดีอย่างคือดีกว่าเจ้าอื่นน่ะไม่ได้บอกว่าเจ้าอื่นไม่ดีนะแต่อันนี้ดีกว่าเจ้าอื่นน่ะอย่างไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยคนไทยไม่มีโอกาสได้ฉีดเลยเพราะเขาคิดแบบนี้ คือต้องอธิบายตามความเข้าใจของออฟก่อนนะครับไม่ได้บอกว่าถูกนะคืออเมริกาเขายังฉีดได้ไม่ครบก็จริง แล้วเขาเข้าร่วมกับคือผู้ผลิตวัคซีนก็เป็นประเทศเขาเองด้วยแต่ว่าเขาก็ให้ทุนวิจัยเข้าไปร่วมกับคือคนที่ประเทศที่ได้วัคซีนเร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเข้าไปร่วมเหมือนให้ทุนกับผู้ผลิตวัคซีนตั้งแต่ต้นคือไม่ใช่เฉพาะอเมริกาประเทศอื่นก็ด้วยที่ได้อิสราเอลสิงคโปร์อะไรที่ได้เร็วเนี่ยเขาเข้าไปร่วมตั้งแต่ต้นซึ่งก็จะมีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดวัคซีนวิจัยไม่สำเร็จก็จะเสียเงินฟรีแต่ถ้าเกิดสำเร็จก็จะได้วัคซีนเร็วแล้วก็จะได้ในราคาที่ถูก แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ร่วม เพราะเราบอกว่ากฎหมายเราไม่เอื้อให้เข้าไปทำแบบนั้นอะไรอย่างนี้แล้วเราก็โอเคคุณพลาดไปแล้วแต่ว่าทันทีที่วัคซีนออกมาคุณก็ยังสามารถเข้าไปรีบเข้าไปสั่งได้ถึงจะต้นทุนสูงขึ้นแต่ก็ยังดีปรากฏว่าคุณก็ไม่ได้ทำทีนี้เขาก็ฐานะที่เขาร่วมมาตั้งแต่แรกมาถึงอเมริกาเนี่ยเขาก็มีวัคซีนกักตุนเยอะแล้วในเมื่อวัคซีนเขาเหลือ วัคซีนเองก็มีหมดอายุและไอ้ของที่เหลือเนี่ยจะให้ทิ้งเฉยๆทำไมใช่ไหมเขาก็เอาไปฉีดให้กับนักท่องเที่ยวแถมยังได้โปรโมทการท่องเที่ยวอีกด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็คืออย่างน้อยก็ต้องอยู่หลายวันเพื่อรอดูผลหรืออะไรพวกนี้ฉะนั้นมาเพื่อฉีดวัคซีนด้วยมาเที่ยวด้วยโอ้โหดีจะตายแต่ของเราเนี่ยอ๊อฟเคยพูดนะวัคซีนมันก็ไม่ได้แพงเอาแอสตราก็ได้ทำไมคุณไม่จับฉีดนักท่องเที่ยวตั้งแต่เขาลงเครื่องบินเลยนี่อ๊อฟพูดมาตั้งหลายเดือนแล้วนะเราก็ไม่ทันคิดนะว่าจะมีประเทศที่ทำอย่างนี้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แพงเลยอะแต่ว่าคนบริหารนโยบายมันงกไง งกมากอะแล้วก็วิสัยทัศน์ก็แบบนี้แหละ หรือแล้วก็กลัวเสียอะไรที่อยู่บนหัวด้วยแหละมันก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็ย่อหน้านี้เอาแบบสรุปเลยนะครับก็คือเขาก็มีออกมาขู่กันเอาก็เผลอพูดข่าวไปไม่ทันคิดเลยวันนั้นก็ขู่กันว่าตรงนี้คือยังไงว่าคนที่ไปอ่ะไม่ได้ผิดคืออย่างนี้นะครับมันไม่ได้ผิดอะไรที่เราจะออกไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศแล้วเขาก็รู้ว่ามันไม่ผิด พอเขารู้ว่ามันไม่ผิดเขาก็หาเรื่องไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำได้คือขู่ฉะนั้นถ้าเกิดเห็นเขาแค่ขู่เฉยๆแสดงว่าเขาหาเรื่องเราไม่ได้ไงฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยแต่ไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหานู่นนั่นนี่นะอะไรอย่างนี้ นี่ไงตรงนี้บอกเลย ปัจจุบันประชากรที่อาศัยอยู่หรือเดินทางเข้ามาสหรัฐอย่างถูกต้องอายุ 16 ปีขึ้นไปสามารถขอรับการฉีดวัคซีนได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพลเมืองสหรัฐเนี่ย confirm แล้วและไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าดำเนินการบางรายการแต่ว่านี่ไง แต่ละรัฐอาจจะมีกฎเกณฑ์ข้อกำหนดในการแจกจ่ายวัคซีนต่างกันเช่นต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ทำงานหรืออะไรคืออันนี้เคยพูดไปแล้วมันไม่ใช่ทางประเทศ ฉะนั้นเราก็ไปรัฐที่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะหรือศึกษาก่อนอ่ะอันนี้โอเค ครับส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวคงต้องให้มาอ่านเอานะเพราะเคยพูดไว้แล้วแหละว่าถ้าไปแล้วเนี่ยต้องระวังนะอาจจะถูกปฏิเสธตม.อเมริกามีคนการปฏิเสธคนไทยอยู่เป็นระยะนะแล้วก็ขากลับมานะก็ยังต้องมีค่าใช้จ่ายนะตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่น่าเศร้าคือ ASQ ที่พวกเรากักคนของประเทศตัวเองให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงๆอันนี้เอาพูดเอง <laughs> ครับก็ถือว่าจบเรื่องวัคซีนไปแล้วกันนะครับเพราะว่านานแล้วเหมือนกันมาอันนี้กันต่อนะครับก็คือโยกย้ายส่ายสะโพกนะครับ ก็คือหมายถึงว่า คือเราไม่ได้บอกก่อนเราไม่ได้ระบุถึงใครอะไรยังไงนะ ทีนี้คือถ้าเป็นสมัยก่อนเราลองนึกดูนะครับเกิดเราพูดคุยกับผู้ใหญ่บอกว่าเราบ่นประเทศตัวเอง คือเราบ่นด้วยความหวังดีเราไม่ได้บ่นแบบบ่นมั่วอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมองเห็นอะไรที่เขาไม่ทันคิดเพราะเขาอยู่มานานเกินเหตุจนกระทั่งแบบเขาที่น่าเศร้าคือบางทีเขาอาจจะอยู่มาตั้งแต่สมัยรุ่งที่ประเทศยังรุ่งเรืองเขาเคยเห็นความรุ่งเรืองแล้วตอนที่เขาหนุ่มสาวนั่นน่ะเขาไม่ยอมทำอะไรแล้วปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้จนกระทั่งลูกหลานต้องมาทนนั่นแหละเอาเป็นว่านึกถึงสมัยก่อนคลองเคยน้ำใสเคยลงไปว่ายน้ำกันได้ถ้าใครยังทันสมัยเด็กๆซึ่งเอาไม่ทันนะลงไปว่ายน้ำในคลองกันแบบว่าไม่ต้องมากลัวอะไร พอหลังจากนั้นยังไงครับคลองสกปรกน้ำเน่าเสียอันนี้ไงคือตัวอย่างของการที่คนที่อยู่สมัยรุ่งเรืองแล้วก็ปล่อยให้มันสิ่งแวดล้อมมันเสื่อมโทรมใช่ไหมแล้วก็สมมุติว่าลูกหลานมาบ่นก็บอกว่า ถ้าไม่พอใจก็ย้ายไปต่างประเทศเลยไปอยู่เลยมีปัญญาก็ไป แล้วทีนี้พอเราจะไปจริงปุ๊บก็ดันมาบอกอีกว่าไม่รักประเทศเหรอนี่ละคุณเหรอตกลงเนี่ยเอาไงกันแน่ นะครับแล้วก็ข่าวนี้ก็คือเขาก็เอาผิดไม่ได้ไงเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดนะแต่ว่าใช้วิธีขู่แทนไงก็คือจับตากลุ่มนะ หากพบทำผิดแอบแฝงดำเนินคดีเด็ดขาดนะก็ไม่ได้บอกว่าเขานี่คือใครนะที่จับผิด ทีนี้มาอันนี้ก่อนนะครับก็คือมีสถานทูตแห่งหนึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจงใจหรือบังเอิญเอาก็เห็นว่าเขาก็โพสต์นะแล้วก็เป็นการโพสต์ตามปกติถ้าไม่ได้มีประเด็นนี้เกิดขึ้นการโพสต์นี้ของเขามันก็เป็นโพสต์ปกติก็คือโพสต์ว่าเชิญชวนไปทำงานที่ประเทศนี้ ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกเขาก็เกริ่นๆนิดหน่อยแล้วเขาก็ลิงก์ไปเว็บภาษาอังกฤษซึ่งก็ดูค่อนข้างยากด้วยตัวเราเองกดเข้าไปดูแล้วยังจะแบบยังต้องทำความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะก็แสดงว่าเขาไม่ได้เชิญชวนอะไรขนาดนั้นเขาแค่มาโพสต์เหมือนโพสต์ปกติแค่มันมีกระแสแต่ว่าทูตของประเทศนี้ก็ถูกทำเป็นเชิญไปพบหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอข่าวมาปุ๊บโอ้โหทูตยังนะ <laughs> ทูตต่างประเทศยังไอ้นี่เลย <laughs> ครับตามหัวข้อข่าวนะครับทูตสวีเดนพบอธิบดีกรมยุโรป หมายถึงว่าของไทยเนี่ยนะ หลังเพจ Facebook สถานทูตชวนคนไทยย้ายประเทศ คือเนื้อหามันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้ดูรายละเอียดเนี่ยก็จะแบบว่าโอ้ทูตยังโดนเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ คือย้ำอีกทีนึงข่าวไม่ได้มีอะไรเหมือนว่าเชิญคุยกันธรรมดาหมายถึงว่าแต่จริงๆเราคุยอะไรไม่รู้นะแต่ว่าที่สื่อออกมาคือคุยกันตามธรรมดา แต่เหมือนกับว่าโหสามารถเรียกทูตได้เลยอ่ะ คือแล้วบังเอิญต้องเป็นทูตของประเทศที่เพิ่งจะเชิญชวนคนไทยย้ายเองอ่ะ ก็คือถ้าเกิดคนไม่ได้ดูรายละเอียดก็เหมือนกับว่าโอ้โหเรานี่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ทูตของสวีเดน พบกับอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงต่างประเทศใหญ่มาก หมายถึงกระทรวงใหญ่นะ ทางวิดีโอคอล <laughs> ไม่ได้ต้องพอดียุคโควิดไงเชิญไปคุยกันตัวต่อตัวทางลับๆอาจจะไม่ดีหลังจากที่ทาง Facebook ของสถานทูตของประเทศนี้ในกรุงเทพ เกาะกระแสโซเชียลย้ายออกนอกประเทศชวนคนไทยไปตั้งรกรากในสวีเดนเขาไม่ได้ชวนตั้งรกรากเขาอาจจะเป็นแค่คำโฆษณาแต่กดเข้าไปคือรายละเอียดภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ย้ายไปทำงาน เอาเป็นว่าเขาก็เคลมว่าเอ้ยไม่ได้อยู่ดีๆก็เรียกนะมันเป็นการหารือที่ได้นัดล่วงหน้ามาแล้วแต่บังเอิญมันมาช่วงนี้พอดีเท่านั้นเอง พวกเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากพวกเราก็หารือกันเรื่องความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมความยั่งยืนและการย้ายถิ่นฐาน อ๋อก็มีพูดย้ายถิ่นฐานของพลเมืองของทั้งสองประเทศ ซึ่งปกติก็ย้ายกันอยู่แล้วไม่ได้ว่าจะมาย้ายเพราะว่าทูตอันนี้โพสต์ เอาเป็นว่าต่อให้ใครอยากย้ายตามที่ทางประเทศนี้เขาโฆษณาเนี่ยนะมันไม่ได้ย้ายกันง่ายๆไม่ใช่อยู่ดีๆเขาก็จะรับก็รับมันไม่ได้ย้ายกันง่ายๆเขาก็ยังมีกฎระเบียบเดิมๆอยู่ไม่ใช่แบบว่าติดต่อโอ้อยากให้ย้ายเหรอติดต่อปุ๊บทำอะไรนิดหน่อยปุ๊บได้ย้ายไม่ใช่ นโยบายของ สวีเดนด้านการรับผู้ย้ายถิ่นฐานยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง กลับมาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ ต้องมา พูดถึงต้นตอของการโยกย้ายหรืออะไรอย่างนี้นะเราแค่มาพูดถึงว่าก็คือก็คุณบอกว่าที่ยกตัวอย่างผู้ใหญ่ไปอ่ะถ้าเกิดเด็กบ่นมากก็ไม่อยากอยู่ก็ไปอยู่ประเทศอื่นที่ถ้ามีปัญญาก็นี่ไงก็จะไปแล้วนี่ไงแต่ก็ ต้องมาขู่ด้วยนะ ประเด็นมันก็คือว่าเขาก็เคลมว่าเขากลัวว่าเนี่ยกลัวว่าจะเข้าเมืองผิดกฎหมายโดดวีซ่ามิจฉาชีพหลอก ดักคอหรืออะไรประมาณเนี้ยก็มันเป็นหน้าที่ของใครอ่ะที่จะคอยป้องกันเรื่องพวกนั้นให้อ่ะใช่ไหม ใช้วิธีขู่ง่ายดีใช่ไหมไม่ได้บอกว่าขู่อะไรนะใช้วิธีขู่ง่ายดี เหมือนกับโควิดนั่นแหละขู่ง่ายดี ดีกว่ามาให้ความรู้ให้เขาไม่กลัวก็ขู่ให้เขากลัวง่ายดีจะได้ไม่ต้องไป คือมันเอาผิดอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเท่าที่ติดตามเบื้องต้นพบว่าเนื้อหาในกลุ่มดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นไปในเชิงแนะแนวการศึกษาการประกอบอาชีพในต่างประเทศซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี และหน่วยงานภาครัฐเองก็มีการให้ข้อมูลเหรอ และการสนับสนุนผู้มีความพร้อมมาตลอดอยู่แล้วเหรอ หาข้อมูลตรงไหนช่วยบอกหน่อย เราจะได้ไปเอามาพูดไง ทั้งในแง่ของการศึกษาต่างประเทศทั้งกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษา กระทรวงวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงต่างประเทศเช่นเดียวกับการประกอบอาชีพที่มีกระทรวงแรงงานดูแล คือถ้ามีจริงนะแสดงว่าการประชาสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่เห็นจะรู้เลย ก็คือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดฉะนั้นก็เลยเอาผิดอะไรไม่ได้แต่ก็ย้ำว่าได้กำชับไปให้ตรวจสอบดูว่ามีเนื้อหาผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าหากพบก็จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด คือการออกข่าวลักษณะนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าพูดอย่างนี้ก็คือเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเสียเครดิตไปแล้ว คือลักษณะแบบนี้ไม่ต้องออกข่าว ไปคุยกันอยากโยกย้ายเพราะอะไรไปคุยมีปัญหาอะไรที่ทางคนจัดการประเทศจะทำอะไรได้บ้างให้คุณย้ายกันน้อยลงหรือว่าให้คุณแบบว่าพอใจกันมากขึ้นก็คุยแต่อันนี้คือไม่คุยใช้วิธีการ อย่างนี้แหละก็คือเนี่ยเนื้อหาต่างๆเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการศึกษาหรืออาชีพในต่างประเทศทางคนจัดการคงไม่ปิดกั้นเพราะถือเป็นสิทธิเสรีภาพที่ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญแต่มีความเป็นห่วงในเรื่องของความไม่เหมาะสมอย่างเช่นการแนะนำวิธีการลักลอบเข้าเมืองมีพูดถึงหรือยังล่ะหรือการอาศัยอยู่เกินกำหนดอย่างผิดกฎหมายที่เรียกว่าโดดวีซ่ามีพูดหรือยังล่ะก็คือใช้วิธีงัดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาซึ่งเขาไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าทำเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวรอ แล้วก็เป็นห่วงว่ากลุ่มดังกล่าวอาจจะเป็นช่องทางของกระบวนการมิจฉาชีพที่ใช้สังคมออนไลน์ล่อลวงให้มีการไปทำงานในประเทศที่ระบาดอย่างหนัก อะไรอ๋อระบาดไม่ใช่โควิดหมายถึงว่าระบาดในการล่อลวงให้ไปทำงาน <laughs> ปี2561ถึง2563 3ปีได้รับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับการหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศมากกว่า 1,500 เรื่องเยอะมาก ดังนั้นผู้ที่สนใจควรศึกษาให้รอบด้านไม่หลงเชื่อกระบวนการเหล่านี้มันเป็นหน้าที่ของใครถามอีกทีนึง แล้วจำเป็นต้องมาออกข่าวไหม ก็ไปคุยกันสิไปคุยกับเขาบอกว่าช่วยระมัดระวังนะอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่มาออกข่าวครับออกข่าวขู่ง่ายดี คือโดยรวมแล้วที่เอามาพูดเนี่ย ต่อให้ขู่แค่ไหนเนี่ยคนที่เขาเตรียมใจไว้อยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะหนีตายไปฉีดหรือว่าอยากจะโยกย้ายก็ตามเนี่ยเขาก็จะทำอยู่ดีคุณพูดอะไรก็ไม่ได้ผลหรอกแต่ไอ้ที่มันจะได้ผลก็คือคุณอาจจะไปทำลายอนาคตหรือทำลายโอกาสของคนที่ยังลังเลเพราะว่าเจอคำพูดแบบนี้ปุ๊บก็ คือกลัวอะไรสักอย่างทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรผิดออฟยกตัวอย่างสุดท้ายดีกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องการหนีไปฉีดหรือเรื่องโยกย้ายเนี่ยอาจจะ ดูไกลตัวนะสมมุติว่าพ่อแม่เนี่ยให้เราช่วยงานซึ่งพ่อแม่เองก็ทำงานระดับล่างที่รายได้น้อยนิดแต่ว่าต้องการแรงงานมากแล้วลูกก็แบบบังเอิญว่า พอจะมีความรู้เพราะอาจจะไป ดูโซเชียลประจำหรืออะไรประมาณนี้รู้เรื่องมากกว่าพ่อแม่ละกันก็เลยบอกว่าเราไม่อยากทำงานแบบนี้เลยอ่ะ เพราะว่าทำเหมือนพ่อแม่ก็คือได้เหมือนพ่อแม่ ได้ค่าแรงน้อยเหมือนกันก็หมายความว่าถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำแต่งานพวกนี้ซึ่งเราจะเอาอนาคตที่ไหนประมาณนี้ แล้วพ่อแม่ก็บอกว่า ถ้ามึงมีปัญญานะ มึงไปตายอันดับหน้าเลย ไปอยู่ไหนก็ไปเลยเชิญ ก็คือพูดด้วยอารมณ์ไล่กันตอนแรกลูกก็ทุกข์ใจไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่าทั้งชีวิตเกิดมาคือพ่อแม่ก็ให้อยู่แต่ที่นี่ปรากฏว่าไปมาไปเจอช่องทาง แล้วก็มาเอ่ยปากบอกว่างั้นเดี๋ยวพ่อแม่เคยบอกให้ไปใช่ไหมก็งั้นก็อยากจะไปนะเข้ากรุงเทพไปอยู่กับคนนู้นคนนี้ พวกมึงนี่ไม่รักครอบครัวเนรคุณ ปีกล้าขาแข็งไปสิรับรองเดี๋ยวก็โดนหลอกเนี่ยคนนั้นน่ะบ้านนั้นน่ะเขาไปโดนหลอกกันมาเยอะแล้วรับรองเลยอนาคตไม่สวยแน่นู่นนั่นนี่อะไรก็มันไปก็เลยงงไงว่าก่อนหน้านี้คือคุณบอกว่าถ้าอยากย้ายก็ไปเลย มีปัญญาก็ไปเลยพอจะไปจริงปุ๊บก็มาขู่อีกตกลงคือก็คืออยากจะให้ร่วมหัวจมท้ายแบบนี้ด้วยกันใช่ไหมอะไรอย่างนี้แย่ยังไงก็อยากจะให้แย่อย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนที่จิตใจไม่กล้าแข็งพอเขาก็ไม่กล้าก็เลยมาจมอยู่ด้วยกันนี่แหละ ฉะนั้นคนที่จะไปเนี่ยมีแต่คนที่จิตใจกล้าแข็งแต่กว่าจะกล้าแข็งได้เนี่ยคงต้องแผลเวอะหวะกันมามากแล้วนะครับก็อยากจะพูดจริงๆแล้วตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ